สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องกับบ่เช้าเนาะ ประมาณแปดโมงหรือบ่จัก พอก็ส่งแม่น้องเทนคือเก่า หากินข้าวพี่น้องเอ้ย <coughs> พากระเทยไปหาสวนห่อนๆก่อน อ่าตะปะขะเมกเลย กินกับลาบ ไปได้มันเมียมันคมไอ้ที่เมื่อคืนนะ เมียบ่หักซะบ่
เขาคือวัวกันนะ
โหดโห
มาฮอดปุ๊บเลยก็แล่ท้องน้ำเลยอันดับแรกคือ ท้องน้ำเลยก็อันนั้นเลย
สิหสิฮ้อนห้องบ่แห้งแล้วมันให้เขาจอดโหลด
ไว้มันบ่ไว้แล้วเอาชะลดครับ
เสียสื่อคุณอาเบิด โอ้อีตาไหนอีก อีตาไหนก็เหมือนอีตาไหนก็เหมือนกัน
ก็ทำ
จมูกจักถีบยัง
สัมปทานค่ะ
กระเทยหัวโปกกะโหลกกะลานะผมกับบ่วี
มึงหักถึงเกินนี่
ย่างเลาะกับพี่น้องเอ้ย
ยังดอกจะบ้านเหมือนแบบสีแดง
หมากสีดา หมากยังน่ะ
สีดำ
โอ้ย อันคือนะอันตัวหนาของเฮา
เออ ปะ
ป้าดอกจำปาสีงาม
<coughs>
จำปาแดง
ปลาแดง
นี่จะปาแดง
แต่จริงน่ะดอกจำปานะครับตามบ้าน
อืม จะกินข้าวหรือจะกินเผลอ
เรือบอกกินบ่แล้ว
ฮะ เพราะว่ากินกินเพอมาแล้วหากินข้าว <coughs> ฮะ
ออกมาเยอะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวมาเลี้ยวซ้าย
ยังออกกำลังกาย <coughs>
ปวดหางคนนั้นขยะเลย
ยังสุดซอยอยู่
ห่างว่าเรื่องผมมีฮะ
<laughs> อี นี่ได้หัวสินไข่ลอย เทพคอมันก่อนหัวหนึ่ง บ่เปิดกล้องบ่เกิดกล้องหน้าหรอกย่านหน้าดำ หน้าดำๆยังมาเปิดกล้องหน้าว่าสั่น
สวัสดีค่ะ
สบายดีเนาะวะ
สามีก็ไม่สนใจเลย ย่างล่อหากินข้าวพี่น้อง ร้านอาหารเยอะแยะอยู่นะแต่ว่า แต่ว่าไอ้ก็หาสิบอกเด้อ
มันสิบ่มีอีกบ่
มีก็กลับมาร้านเก่าเก่าพู้นที่เราผ่านนี่ดิ อันนี้คือเดินเดินเล่นเดินเล่นยามเช้านะคะ
อันนี้นะลาบก้อยบ่เท่า
อ้าว คือเปิดไฟเลี้ยวบ่ปิด เออ ปิดแล้ว อืม จ่อย เราจะเข้าร้านใดวะนี่
สบายดีพี่น้อง
เราสิเข้าร้านใด
มอนน่ะก็มีแต่ก้อยลาบลาบไปกินลาบก้อยเนาะ
บ่นะอยากกินข้าวเปียก อยากกินอันสดร้อนร้อนหยังอยู่
ก็เปียกกับพวกบ่กิน
กินไปมันกินไปไป
กินอยู่เลย
เอาเพื่อน
ยังมาเบิ่งหน่อยหนึ่งอยู่นะ
ไปย่างไปต่างเลาะเลย ท่าเท้าพี่ย่างข้างนี้ย่างข้างนี้ อันนี้เป็นกองบัญชาการในกองทัพประชาชนลาวบ่
อุ๊ย ยังเลย
ลูกหยังวะ
ก็เป็น
แหน่เขาว่าสิไคแหน่ บ่แม่นดอกร้านนั้น
การมันสิเกี่ยวกับมีเขามีเขาตามสั่งเนาะ
มันบ่แม่นอันอาหารจานด่วนนะคะ เรามาผิดทางหรือเปล่า
อืมดอกนี้ก็มางามเลยหนู
ดอกพุด
ฮะอันนี้
โดย อันนี้แหละดอกพุด บอกพุดหลายชั้นเลยนี่นะ
อืมคือเราก็ใส่ขั้นมาเบ้งกันมันบอก
ค่ะนี่แหละ
มันดอกใหญ่
ดอกใหญ่ ยังบ่เห็นสองสามีภรรยาอยู่ ทางใดวะ สิบ่หลงซอยติ
อ่านี่คือรสชาติก่อน
ไปเบิ่งกัน เจ เอ็ม ออนไลน์
ลองหากินข้าวพี่น้องจ้า <laughs> มันเป็นเราขอข่าวได้เราหากินข้าว
คุณอาวน่าจะสั่งนั่นนะ เพิ่นว่าสิสั่งข้าวมันไก่มาว่าซั้น
บ่บ่บ่
เพิ่นอยากกินข้าวมันไก่มันแซ่บแซ่บว่าซั้นเมื่อวาน
บ่ต่าง
นี่มันน่ะมันเกะของมันก็
คือแบบหน้าเราก็บ่ได้กินโดนแล้วเนาะข้าวมันไก่เนาะ อาหารจานด่วน ตอนนี้คือเรากำลังหาร้านอาหารอยู่
เนาะนางวันนี่ค่ะ
จัก
อาหารเสริมสวย
อยู่ไส
กูบอกว่าเป็นหาดนะ
จักอยู่ไสร้านแหน่เนาะ ซอยนั้นซอยนี้ก็บ่มี เราไปหลายซอยแล้วนะนี่บ่มีร้านมีแต่แต่ข้างหน้าเท่านั้นแหละ สงสัยจะได้กลับไปกินอยู่ร้าน ที่เราผ่านมาอยู่ อื้อหน้าซะมาดำแท้เป็นตาซังแท้
กินโล
เอออหลีเหรอ
บ่เอาหน้าดำ
ว้ายมันก็ต้องมีคนเนี้ยตัวเนาะ
ตอน
เจ๊ดำนี่ก็ถามไป
ย่างมาเรื่อยๆเด้อพี่น้องจ้าตอนนี้คือลมโทรศัพท์ก็ไหล
มีร้านกินกัน ได้ละสั่ง
มีเฟอไหมมีมีมี
เพอก็มีข้าวเปียกก็มี
อยากกินร้อน ข้าวเปียกมีอันมีข้าวเปียกข้าวบ่หรือข้าวเปียกเส้น
อืม
โดยเอาข้าวเปียกเส้นดู เมนูค่ะ ข้าวเปียกเส้นสิบห้าพันกีบเอาหยังซะสามีเอาหยัง
สิบแปดได้
เอาข้าวเขียนใหม่บ่นี่เด้
งอเขาวาง
อืมสิบแปดพัน ตัวใดของเจ้า ลาบซีนี่ ลาบซีนสามสิบสี่สิบ
นี่นี่แกงแกงอย่างนี้
จะแกงไปสั่ง
สาวนี่แกงอย่างนี้
ต้มแซ่บหรือเปล่า
ต้มแซ่บบ่ แกงแซ่บ แกงเครื่องในงัวน่ะบ่
แม่นแกงข้างในแกงขม
เอาแกงขมหนึ่งแล้วก็ลาบจานหนึ่ง พอเผ็ดหน่อยหนึ่งเด้อ
รับเอาซุปหรือดิบ
ซุป แล้วก็เอาขมนำ
ข้าวเปียกข้าวเปียกเส้น
เอาไปส่งเอาหัวใจ
โอ้ยแกงกล้องไปแกงกล้องมาอยู่กดกับบ่ถูกพี่น้องเอ้ย
ลาบพี่น้องกับต้มแซ่บ มารอรุ่นว่าจะแซ่บขนาดไหน สภาพแต่ละคนพี่น้องเอ้ยหน้าดำ อืม หน้าดำแต่แต่ใจก็บ่ได้ดำเด้อพี่น้องเอ้ยดำแต่หน้าเด้อ คือว่าก็ใจดีอยู่นะเนาะใจดำ มาแล้วจ้าลาบค่ะลาบ ลาบค่ะ
แล้วก็มี
อันนี้อันนี้บ่ต้มนะ
ต้มแซ่บ
เอาบวกมาคนมันหัวใจดำ
นี่ต้มแซ่บเลยสีหอมของหวาน
เอาอัน กินกินสี่คนมาคนเดียวเนี่ย
อืมโอ้มาหนังทางเดียวกัน
เอาเพิ่มอีกติ๊บหนึ่งเด้อ เป็นไงเจ๊ดำ
เกาเหลา
ต้มเปื่อยค่ะ ต้มเปื่อย
มาหนังมันจะกินติ เพื่อนจ้ะ
เอาเลยเด้อพี่น้องไอ้ทีมงานหิวแฮง กินข้าวกินข้าว
ตอนนี้คุณอาวกำลังหารถ
นะ พี่น้องเอ้ย
นั่นนี่ แล้วพี่น้องกินข้าวในเมืองเพิ่นว่าเอ้า
อืม อืมเกิดพระแซ่บ
เป็นแต่จานน้อย แม่งไปดู
บ่าวมาบ่ แซ่บจังพี่น้อง
อืม
แซ่บกว่าร้านมันไม่เข้าไป ขึ้นไปบิดนะ
อืม
เอาบ่ละ
กินว่าเหนียว แซ่บไปดี กินข้าวเด้อ สาวเอื้อกินข้าวบ่ลง
กินโลอันบ้านนี้คือแบบ
แต่อยากสั่งกินแกงละ ต้องเขียนขานยาวมากเนาะ
อืม
แซ่บอยู่นี่พี่น้องจ๋า แซ่บพี่จอย เอฟซีสาวจอยกินข้าวนำกันด้วยจ้า กินยาแก้หยัง กินยาแก้หยัง
ข้าวเหนียวอะไรนี่
สั่งอะไรมาให้กินกับข้าวเหนียว
สั่งเกาเหลาค่ะบ่มีข้าวเจ้าสั่ง
เนี่ย
แต่ข้าวเหนียว
เมนูอะไรแปลก
สั่งสั่งกันแล้วกินกับข้าวเหนียวก่อน ผมไม่กินมันกับน้ำน้ำสดน้ำก็เล่า ต้องหูจักบ่อย่างตรงมา
กินไหม
กินแล้วแล้ว
กินไหม
มันมีสี่นาทีแล้วบ่ครับ
แต่ละมื้อยัง
สี่แล้วบ่ มันไม่สี่กับล่าลูก
แต่ละมื้อพากันมื้อวานนี้พี่น้องเที่ยงยังบ่ทันกินข้าวได้ข้าวมันไก่จานหนึ่ง เจ้าน่ะกินหยังวานนี้
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
บอกเลยว่าแซ่บสุด
หิว
อืม
แซ่บสุดว่าซั้น
หิวพี่น้องเอ้ยไปกันอยู่มื้อนี้สองเสี่ยวมาลำดัง
ก็เซียนกันก่อน
โลเคชันมันสิตรงอยู่บ่หรือบ่ตรง
หมาใหญ่อุ้ย
อารมณ์แห้งไปบ่
โอเคพี่น้องเอ้ยลาแล้วขอบคุณที่เข้ามารับชมพี่น้องเอ้ยใช้ชีวิตในเมือง
แซ่บพี่น้องจ๋า
ไปพ้อกันอีกหลวงพระบาง
โดย
มันสิเป็นแนวใดพี่น้อง
พอกันอยู่รถไฟด้วยจ้า
รถไฟ รถไฟ